ประสบการณ์ต่างๆ ข้อคิดต่างๆ มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ได้เริ่มลงมือทำ ทำในสิ่งที่เราชอบ และมีความสุขกับมัน
หลายคนอยู่ได้โดยปราศจากความรักครับ แต่ว่าไม่มีใครเลยที่อยู่ได้โดยปราศจากน้ำ
ถ้าหากทุกคนมีความเชื่อว่าเราทำได้ วางแผนตั้งใจลงมือทำที่เชื่อว่าทุกคนจะมีคำว่านายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงติดที่อกแน่นอนนะ
รู้สึกไงที่ได้พูดคนแรก
ตื่นเต้น
เราสู้กันมานานแค่ไหนแล้ว
หลายเดือนอยู่ค่ะ
หวังว่าจะทำได้ดีนะคะ เชื่อมั่นว่านนนี่ทำได้ ไม่ลืมบทนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com อีกแล้วนะคะ นนนี่จะได้ไปขึ้นพูดเวที TedX บางคนอาจจะเคยเห็น talk นะคะ ที่มีคนขึ้นไปพูดไอเดียต่างๆ มุมมองแง่คิดต่างๆ ในของต่างประเทศนะคะ ซึ่งเขาก็มีที่ไทยเหมือนกันก็คือ TedX Bangkok นะคะ ซึ่งเขาก็มีจัดในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นเวทีนานาชาติที่แชร์ความคิดเห็นไอเดียในแง่มุมต่างๆ แล้วก็จะมีคนมานั่งฟัง ซึ่งมีทีมงานติดต่อมานะคะ ให้นนนี่ลองไปสัมภาษณ์ดูว่าอยากจะพูดเรื่องอะไรไหม แล้วเขาก็จะเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็จะได้ขึ้นพูด talk ไหม แล้วตอนที่เราได้รับการติดต่อมาคือตื่นเต้นมาก มันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเรา ตอนที่ดูคลิปแบบดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าคลิปที่คนอื่นพูดอะ เคยคิดว่าแบบเฮ้ยสักวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ มาพูดแบบนี้ไหม มันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่า ก็คงไม่หรอกมั้ง เราจะพูดเรื่องอะไร แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆค่ะทุกคน นนนี่ก็ได้ตอบตกลงไปนะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เนาะ สรุปเราก็ผ่านสัมภาษณ์ คือดีใจมาก ตอนแรกแบบว่าไม่คิดว่าจะแบบได้พูดจริงๆ ตอนแรกก็แบบแอบเผื่อใจเอาไว้ เพราะว่าคำถามสัมภาษณ์ก็ค่อนข้างโหดอยู่ คลิปนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะ มาดูเบื้องหลังการทำงานนะว่ามันมีขั้นตอน process อะไรบ้างกว่าที่จะมาเป็น talk หนึ่งแล้วก็มาเก็บ vlog บรรยากาศให้ทุกคนดูด้วยว่าแบบลุ้นไปกับนนนี่นะคะว่าเส้นทางการพูด talk ของ TEDx นี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันแรกนะคะก็มีการทำเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายรูปไปทำโปรไฟล์ลงโพสต์โปรโมทนะคะ แล้วที่เรามาทำคือ TedX Bangkok Youth นะคะ คือทุกคนจะอายุไม่เกิน 24 ปี เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนอะได้ลองทำงานจริงๆ ทั้งแบบฝ่าย organize ฝ่ายบริหาร ฝ่ายแสงเสียง manage รวมถึง speaker ด้วย มีการนัดซ้อมหลายครั้งมากๆ จุดที่ทำให้เราก้าวขาเข้ามาสู่โลกของ YouTube แล้วต่อ และทุกคนก็จะมี curator ประจำตัวที่คอยแนะแนวช่วยดูบทช่วยดูสคริปต์ว่าเราควรจะพูดไปในทิศทางไหนดีสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่แบบโหดอยู่เหมือนกันนะทุกคนมีนัดประชุมตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงแบบ4 ทุ่มประชุมออนไลน์ออฟไลน์
มันเหมือนแบบเราเล่าอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเหมือนแบบมันไม่ค่อยเข้ากันอะ
หรือว่าอาจจะโยงเรื่องความท้าทายไปเลยตอนเปิด ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากจริงๆนะคะ เพราะว่าบทของเราอ่ะมันมีเรื่องที่จะพูดหลากหลายเรื่องมาก แต่เราจะทำยังไงให้คนดูอ่ะได้ key message หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อไปจริงๆ โดยที่เนื้อหามันจะต้องไม่ซ้ำกับ talk ที่เคยมีมาก่อน หรือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว มาถึงวันจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานแล้วก็ตอนที่นนนี่ขึ้น talk กันนะคะ นี่ตอนนี้เรามาอยู่กับ speaker แล้วก็ curator นะคะ เย้ อะไรเย่อะไรกัน
เสียงเย่ที่ไม่มีแบบ energy เลย
อันนี้อยู่กับ
งั้นเราเย่ใหม่งั้นเราเย่ใหม่
อ่ะเย่ใหม่ อะไรเราทำกันทำไมอะงงพร้อมไหมคะ speaker
หนึ่งสองสาม
ผม
น้องเอทีมาพูดเรื่องอะไรคะวันนี้
หนูไปโอลิมปิกได้เพราะอะไร โอลิมปิกปารีส 2024 ที่ผ่านมา
คือไปแข่งอะไรคะ
สเก็ตบอร์ด
นี่นะคะน้องเอซีนะโอลิมปิกที่ปารีสตื่นเต้นปะ
ไม่พร้อมแต่ก็พร้อมในเวลาเดียวกัน
โอเค สู้ๆพี่มาพูดเรื่องอะไร
พูดเรื่อง
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกครับ
พี่มานี่คือแบบว่าเป็น speaker ที่อายุน้อยที่สุดนะคะอายุเท่าไหร่อะคะ
12 ครับ
12เก่งมากนี่มีแต่น้องๆนะคะน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็พี่ๆ curator
ห้องน้ำไปทางนู้นหรือเปล่าครับ
ห้องน้ำไปทางไหนอะคะ
ห้องน้ำไปทางนู้นหรือเปล่า
ทำไมมันดูวุ่นวายขนาดนี้
มาก
งง นี่เรามาอยู่กับบิ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
พูดเรื่องอะไรคะ
ไปดูใน YouTube เอาครับ
YouTube ลงตอนไหน ปีหน้า
ไม่
ขอ spoil นิดนึง
หลายคนอยู่ได้โดยปราศจากความรักครับ แต่ว่าไม่มีใครเลยที่อยู่ได้โดยปราศจากน้ำ
ว้ายมาเป็นคำคม อยู่ได้ไหมคะ ถ้าปราศจากความรัก
อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ
เอา จบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิงครับผม
พี่หมิงพูดเรื่องอะไร
มหัศจรรย์ของความเชื่อ หรือว่าแบบความเชื่อเป็นพลังวิเศษครับ
จะบอกว่าพี่หมิงนี่ก็คือเรียนหมออยู่นะคะพูดให้กำลังใจน้องๆหน่อยที่ดูช่องเพราะว่าหลายๆคนน่าจะแบบอยากแบบเข้าหมอหรือว่าแบบอยากมี
ครับ อา
passion บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่หมิงนี่ก็คือ
อ๋อคือช่องนนนี่อาจจะมีแบบคนเรียนหมอด้วยคนอยากเข้าหมอ
ใช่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 มีคนถามเยอะเหมือนกัน
อา ถ้าหากทุกคนมีความเชื่อว่าเราทำได้ วางแผนตั้งใจลงมือทำที่เชื่อว่าทุกคนจะมีคำว่านายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงติดที่อกแน่นอนนะที่รอน้องทุกคนเป็นหมอให้ได้ครับ
สู้ๆนะคะ คือฟัง talk ของแบบพี่หมิงก็คือแบบนนนี่พร้อมพูดเลยพร้อมขึ้นพูดเพราะว่ามีความเชื่อ
ครับ
ทำอะไรก่อนขึ้น talk เยอะ
ฉันเป็นสเก็ตบอร์ดคนต่อไปโอลิมปิก 2025
รอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้
แล้วก็ดีดปึ๊บอย่างงี้ใช่ไหม
เร็วเร็วบูมอย่า บูมอย่านานบูมอย่านาน
เฮ้ยอุ้ยยืนได้ว่ะอย่างเท่อะ พี่แค่อยากทดสอบความรู้เรา
จบ แก้สไลด์กัน ชั่วโมงสุดท้ายยังทัน แล้วนนนี่แก้ด้วย พี่ตูนวาดเปรตนนนี่ให้นะคะกำลังบีบสกูชี่เหมือนกำกระดาษอะกำกระดาษ TED Talk ตอนนี้เราอยู่กับ curator นะคะ
สวัสดีค่ะ
ต้นข้าวก็คือเป็นคนที่แบบคอยช่วยดู talk ของนนนี่นะเป็นไงบ้างคะ
ดีสนุกนะเป็น
สนุก
บทบาทใหม่ๆ ที่ได้ลองทำ
เราสู้กันมานานแค่ไหนเลย
หลายเดือนอยู่ค่ะ
คือแบบแก้บทกันเยอะมากแล้วนัดกันถึงแบบ4 ทุ่มถือว่าอึดมากนะคะ
เอวันจริงแล้ว
วันจริงแล้ว
เต็มที่เต็มที่
ขอบคุณต้นข้าวมากที่ทำให้นนนี่มี talk นี้ จริงๆถ้าไม่ได้ต้นข้าวก็คือ ใช่พูดไม่รู้
ซ้อมหนักมาก
เดี๋ยวรอดูนะคะ
เหนื่อยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ สิ่งนี้คือสกูชี่ค่ะ เป็นของเล่นที่สามารถบีบได้แบบนี้เป็นโฟมฟองน้ำนิ่มๆแววตาของเด็กคนหนึ่งที่เล่นสกูชี่มันเป็นแววตาที่มีความสุขมากๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธด้านหน้านะคะ ตอนนี้ก้ากำลังเขย่าช็อกโกแลตอยู่ช็อกโกแลตร้อน
ฝั่งนี้จะเป็น process ของโกโก้ที่ปลูกในประเทศเราเองค่ะมันก็จะมีผลสดพอจากได้ผลสดค่ะแกะเปลือกนอกออกแล้วเอาเมล็ดลง ถังหมัก อันนี้เป็นถังหมักจำลองสร้างสารตั้งต้นรสชาติ และก็กลิ่นต่างๆ พอได้เมล็ดก็จะไปตากได้เป็นเมล็ดแห้ง พอเมล็ดแห้งเอาไปคั่ว ก็จะได้เป็นโกโก้ nib ซึ่งพอโกโก้ nib เนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งต้นที่เอาไว้ทำช็อกโกแลต พอไปลงเครื่องโม่ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนจาก nib ที่เป็นของแข็งเป็นของเหลว
ง่ายมาก ถ้าลูกค้ามีช็อกโกแลตดีๆ ปลา
อร่อยมันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อน เป็นไงคะ ร้านอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อยู่ในตลาดน้อยค่ะ
อ๋อตลาดน้อย
ใช่ ถ้าไปนี่ ละมุนแบบละมุนเจอรถคันนี้
เพิ่มความมั่นใจก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น talk แล้ว เป็นกำลังใจให้พี่นนนี่ด้วยนะ ซีเบอร์03 In love ตอนนี้ก็เตรียมจะขึ้นพูดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก หวังว่าจะทำได้ดีนะคะ เชื่อมั่นว่านนนี่ทำได้ ไม่ลืมบทนะ นี่ตอนนี้เรามาอยู่หน้า เตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะนนนี่พูดคนที่สองนี่ใครคะ
เย้
Nurse นะคะโปรดิวเซอร์ของงานนี้ รู้สึกไงที่ได้พูดคนแรก
ตื่นเต้นค่ะ
หายใจเข้าทำที่พี่วีสอน
Box breathing
Yes.
พี่นนนี่ก็พูดต่อจากแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรพี่นนนี่ออกกล้องมาเป็นพันกว่าทีแล้ว
แต่พี่ไม่ออกหน้าคนดู300คนนะ
ง่วงมากค่ะตอนนี้
นอนกี่โมงคะ
นอน ตี 4:30ค่ะ
ทำอะไรบ้างโปรดิวเซอร์
ก็อันนี้ก็เป็น runner นะคะ ก็คอยตาม speaker ทุกคนค่ะ ก็อย่างเช่นวันนี้นะคะวันนี้ก็วิ่งมาตามเหมือนกันนะคะ
ตามมาแล้ว สู้ๆนะคะ ทุกคนรวมถึงตัวเอง
จากเด็กหญิงในวัย9ขวบในวันนั้นครับ และนี่คือนนนี่เมธาวีชนวิไลกับ talk ที่มีชื่อว่า ความท้าทายบนเส้นทางการเติบโต
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นนนี่หยิบ iPad ของคุณแม่ขึ้นมา แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปแรกของช่อง YouTube พอมีคนดูมากขึ้น รวมถึงคอมเมนต์ที่มากขึ้น คลิปนี้กล้องสั่นไปนะคะน้องทำไมต้องอวดด้วยอ่ะ ไม่เห็นจะสวยเลย ตอนนั้นก็รู้สึกช็อกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ดูไปหลาย ๆ คลิปก็เริ่มเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วก็ยังมีคนที่คอย support เรา คนที่คอยพูดดีกับเราอีกตั้งมากมาย อยู่ที่ว่าเราจะไปโฟกัสที่ตรงไหน จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยคือ เราสอบไม่ติดม.1 ค่ะ กลายเป็นความว่างเปล่า ความผิดหวังในตัวเองที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนี่ก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งค่ะ ที่นนนี่จะต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปให้ได้ คือการนำเอาบทเรียนไปพัฒนาปรับปรุง และเตรียมพร้อมในการสอบสนามต่อไป คนไทย 70 ล้านคน เป็น content creator ไปแล้ว 9 ล้านคน นนนี่ก็เลยอยากจะมองหาการพัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ ด้วย เลยได้มาเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ การทำแบรนด์ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความกลัว และความท้าทาย แต่มันก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่นนนี่อยากจะทำให้ได้สำเร็จค่ะ ประสบการณ์ต่างๆ ข้อคิดต่างๆ มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำ มันอาจจะไม่ใช่การไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่มันคือการเรียนรู้ทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปค่ะสำหรับนนนี่ นั่นคือนิยามของคำว่าประสบความสำเร็จที่มากกว่าแค่ยอด follower ค่ะ นี่เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันนะคะ ถิงถิง
สวัสดีค่ะ
มากับเสื้อ I love me วันนี้พูดเรื่องอะไรคะ
วันนี้พูดเรื่องนี้ค่ะ I love me
ชื่อ talk
นี่
จำได้ไหม
ชื่อทอล์กคนโชคร้ายนี่
เฮ้ย
รอติดตามยังไม่พูดเลย
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมตื่น
ตื่นเต้นยัง
นี่ก็ TikToker ท่านหนึ่ง
เต้นไหม เฮ้ย
TikToker
สวัสดีครับพูดเรื่อง self love ครับผม
Self love คืออะไรอ่ะ
มันคือแบบการรักตัวเองสู้ๆ
เราทำได้
สู้ๆนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วกับ TedX Bangkok Youth นะคะ 2024 คือนนนี่แบบดีใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนร่วมใน talk นี้นะคะ หวังว่าแบบคนดูจะได้ประโยชน์นะ หรือว่าไปติดตามใครที่แบบอยากดูคลิปเต็มๆ ก็คือไปดูได้ที่ Facebook Live นะคะของ TedX Bangkok Youth เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวรอติดตามชมใน YouTube นะ ไม่รู้ว่าเขาจะลงเมื่อไหร่ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายหนึ่งที่นนนี่ก้าวผ่านไปให้ได้ ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากๆเลย แต่สุดท้ายเราก็ทำได้นะคะ ใครที่แบบ กำลังท้อหรือว่ากำลังสู้กับปัญหาต่างๆ อยู่ก็อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะผ่านไปได้ค่ะเหมือนนนนี่ตอนนี้ และนั่นแหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศงาน TedX Bangkok Youth 2024 นะคะ ที่นนนี่รู้สึกแบบซาบซึ้งใจมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่า ยอมรับเลยว่าตอนนั้นคือเราแบบกลัวตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม คือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากๆ เหมือนเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จนะ แต่สุดท้ายก็คือทำได้ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าเวลาที่โอกาสมันเข้ามาถึงอะคือเราอาจจะไม่ได้พร้อม 100% แต่ว่าอยากให้เปิดรับโอกาสนั้นไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาทำสิ่งนั้นอีกไหม อยากให้ทุกคนแบบเอาชนะความกลัวของตัวเอง แล้วก็ลองไปก่อน ไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกเราก็ถือว่าเราได้ทำแล้วทุกคน เราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุด เราก็จะไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าวันนั้นทำไมเราถึงไม่ทำนะ ถ้าย้อนกลับไปได้ เราก็อยากจะลองทำ แต่วันนี้คือนนนี่ได้ทำแล้วค่ะ แล้วก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถ้าเราตั้งใจและเราแบบทุ่มเทกับมันจริงๆอะทุกคนสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครที่มีแผนมีเป้าหมายอยู่อยากให้ลงมือทำเลยจริงๆ ขอจบด้วยแบบ key message ได้ปะ key message ที่นนนี่พูดใน talk นะคะ คือจำได้ถึงตอนนี้เลยอะถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วแบบ 2-3 อาทิตย์ ประสบการณ์ต่างๆ ข้อคิดต่างๆ มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราชอบ และมีความสุขกับมัน จริงๆ แล้วความสำเร็จของนนนี่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่มันคือการเรียนรู้ทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปนะคะ และความฝันของทุกคนคืออะไร อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ขอให้ความฝันนั้นเป็นจริง เราต้องมั่นใจว่าเราจะทำได้จริงๆ
<laughs>